ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ จะเป็นบอกว่าหัวธรรมดาหัวเหมือนกันคนเหมือนกันเนี่ย แต่ความนึกคิดคนละโลกเลยเรื่องกระจายอำนาจเนี่ย เห็นชัดเลยการกระจายอำนาจเนี่ย แม้มันประโยคหนึ่งไอ้ที่ว่าเราก็เคยได้ยินละแต่ว่าคราวนี้เขาชี้ให้เห็นชัด ถ้างบเนี่ยมันไปอยู่ส่วนกลาง ฝ่าจะทำเรื่องขอเนี่ยช้าไหม แล้วฝ่าจะส่งไปถึงเนี่ย ขออภัย งบเท่านี้ ที่เขาพูดไอติมอะไอติมอะ มันไม่ใช่ดูดนะมันเหลือแต่ไม้อะอะไรที่มันกระจุกอยู่รวมตัวเนี่ย รวยกระจุกจนกระจายมันก็ไม่ดี เพราะนั้นก็ต้องให้ มันได้กระจายอำนาจ ไปสู่ท้องถิ่น จะถึงขั้นเลือกผู้ว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วรู้ยัง ไอ้สมาที่เคยพูดว่า อะไรเสนียดไปจังไรมา ตอนนี้ยอดโกงเนี่ยประเทศไทยนะ แซงขึ้นมาตั้ง70 ประเทศอะ โกงมากกว่ายุคทักษิณอีกตอนนี้นะกระบวนการที่นายกบริหารเนี่ย โกงสถิติมี ไม่งั้นวิศวกรจะไม่
โอ้
ลมฟันตายมันเหลือเชื่อจริงๆนะ สลับตัวผู้ต้องหาอะไรต่ออะไร เล็กๆน้อยๆเนี่ย เรื่องที่ไม่น่าจะโกงก็ยังโกงเงินทอนวัดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แน่ มีนักการเมืองคนหนึ่งนะ สมุทรปราการหรืออะไรเนี่ยที่ตอนนี้ จะโดนนะเงินทำบุญเนี่ย